จ้า มากินข้าวเช้าเด้อ ข้าวเช้านำพ่อแสบ มื้อนี้ได้ต้มไข่เป็ด ย่างไส้หมู อันนี้อ่อมเครื่องในหมู ซื้อผักคำพู ข้าวหวาน ข้าวหวานมากินก่อน กับแจ่วบอง
เอ๊ะ พูดเนาะ อันนี้พูดนะ มาเถิน มาเถิน
ทานาเล็กแกงเห็ดเฟืองอยู่ ยังเห็ดเฟือง แกงเห็ดเฟืองอีกถ้วยหนึ่ง แตงโม อันนี้ยายป้อนข้าวแซ่บ กินกับข้าว กินกับโจ๊กใส่ไข่
มาเร็ว มาเร็ว นอนหลับแล้ว เอาไฟตั้งมาเร็ว เฮ็ดเพื่ออะไร
ต่อไปก่อน
โอ้ย ลักกินโจ๊กคนบ่ บ่ บ่ ลักกินโจ๊กคนบ่
แม่นย่างดอก โอบเอา แม่น อันนี้ก็กินแซ่บกับขนม เบิ่งนาเล็ก แกงเห็ดเฟืองก่อน กำลังละแล้ว ได้แล้ว นี่แกงเห็ดเฟือง แกงเห็ดเฟืองฮ้อนๆ เล็กจนผู้แกง หอม ไป เอาซ้อนละ ข้าวนำกันเด้อจ้า ข้าวเช้านำกัน กินหลายอย่าง แซ่บคาดิน
มามามา เร็วเร็ว
กับข้าว โอ้โทษ
มาเร็ว
อ่อมเครื่องในหมู
โอ้เห็ดเฟืองเป็นแต่แซ่บแล้วนี่เลย
เห็ดเฟืองสดเด้อ
ใส่หลาย
สดบ่ คือเห็ดโบ
จะเห็ดเฟืองมันได้ควันเป็นต้น
คนหนาวร้อนเลย
เอามาไหมพี่
เอามาเข้าน้ำหนักเลย
เย็บ กินข้าว
ไปเริ่มขี่รถไปป่าได้เบินเบินอุ้ยไปก่อนไปก่อนนะ
เรียกกินขนมก่อนเลย
ไปกินก่อนนะ
นั่น
สายไฟ
จะฟ้าดูดเดี๋ยวลูก
สายไฟ
อ๋อก้อนจุกนะเร็วๆ
มันเลยแล้วก็พื้นที่
แซ่บตัดผมเมื่อเด้อยายตาเธอ
ตัดที่เดี๋ยวมาเรียกเด้อตัดอยู่
บอกอันนี้เป็นผู้ตัดบอก
อุ้ยบ้านใครพังบ้านผู้ชายหนูผู้เอ็ดบ้านพัง มันจางมันคือแหดพอเลย
อยากแล้วไม่ชิมดู
หยอกจะเปล่าสิ่งขนมซะเอา
ดูเขามา
อ่ะ พี่ว่าจุกเอากันเนอะ
เอาออกก่อนอันนี้มันอุ้ยขี้เน่าขี้เน่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแมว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 
อุ้ยมันมาแล้วได้ปุ่นห้องห้องห้องมาได้ปุ่น
เออได้
มาแล้วปุ่นห้องห้องปุ่นแย่แย่แย่มันจะมันปุ่น
ขอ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 
มันจะมัน
มาเธอต้องกินข้าว
กินข้าวเด้อ
อันนี้โจ๊ก
อุ้ยบ้านช่วยใครนี่
โจ๊กเสียซื้อไข่เป็ด
มาเด้อแฟนๆของแฟนๆกินข้าวนำกันดู
อ่อมเครื่องในแซ่บเด้อ
แฟนๆมากินข้าวน้ำแซ่บเด้อค่ะ
ฮะ
เอาพังบ้านอีกแล้วบอกห่วยทำที่นี่มากินน้ำก็ลูก โอ้คนเก่งคนเก่ง
ชดน้ำร้อนๆน้ำมื้อเช้า
อร่อยจังเลย
อันเมื่อคลิปเจ้าของไปนำ
อ่ะโอ้ยอาปากโอ้เมียนแหง
อ๋อ
แม่นบอก โอ้โห ไดโนเสาร์เอ็นนั่นเลยรู้ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์เอ็นเลยอารามช่วยก็
เสื้อที่เด็กน้องสาวไอ้เสื้อก็เลย
อุ้ยตุ๊กแกเอ้ยตัวลายพลอยพลอย งูเขียวตัวน้อยห้อยหัวลงมามันห้อยหัวลงมาแล้วบอกลูก
เสือไปห้องคน
กินน้ำก่อน
ทิพเอ้ย
อ๋ออุ้ยแมวคาบไปแล้วนี่ดิ แมวคาบไปแล้ว
มาอ้ำเขาก่อนเลยอ้ำเขาก่อนนี่เร็ว
มันหาจู จูเขาซื้อยายไม่ได้เอาเลย มาซื้อมันไปจู
ๆแมวเอาไปแล้วลูกแมวเอาไปแล้วมีดูดเยอะแล้วมีดูดจุกเด้อ
แมวบอกมึงเนอะแมวนี่ นี่ ยายจะกินแล้ว
อ่ะกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนเนอะ เฮ้อ
น้องคุณเขาถูกไหม
กินข้าวนั่นน่ะเล็กสัตว์
นั่งลง
นั่งลงนั่งลง
เลือกคนเลยกินข้าวได้ว่างั้น
นี่ไข่เพื่อนนี่ไข่ต้มเพื่อนนี่ ไข่เป็ดที่บอกเอาวะนี่
พาดเฉย
อะจิ๋ว ไข่ไข่ไข่
เอานั่งลงอันนี้นั่งลง
อ่ะนั่งลง
มีหนังสือธรรมะผมเด้อของน้ำทิพย์น่ะ
ช่วงผมมือ ดื้อกว่าเก่าเอายิ้มหวานก็เรายิ้มหวานกัน
ยิ้มหวานเออแฟนๆดู
โอ้ยจัวว่ากินเปลือกไข่
ว้า ยังไม่ได้ปอกอยู่ถ้าได้แกะมายายแกะเหรอมั้ย เอายิ้มหวานก่อนยิ้มหวานให้แฟนๆก่อน
เอายิ้มหวานกัน
ยิ้มหวานอุ้ยจะยิ้มหน่อยเสีย
หืม เอายิ้มมือยิ้มหวานกับยายจะแก่เหอะ
อารามสวยใส่ลำดิมาเถอะ มาเยอะขวัญเอ้ย อย่ายกขาป่ะเนี่ย มาเด้อขวัญเอ้ย
อืม
อ่ะหมู
เอาฟ้อนฟ้อนละ
เจ้าเมืองมา เมือง
หุ่น
โอ้ยเจ็บกระเตือนเลย ร้านช่วยก่อนเอาไปเจิงนั่นน่ะโกด40ลงก้อนน่ะ หมู่เจ้าเมืองมา เมืองคว้า นางใส่ลา เมื่อเจ้า
เอาฟ้อนอีหรือฟ้อนน้อยเลย
อ่ะยอพระควันเลยสะยอพระควันไหนสลือสะ มนไปเพื่อรู้
ทิพเยียเผยเยียเผย หาปะ
แม่ละพามันไปป้อนเขา
หอปลาดู ปะ
อย่างโมเด้อ
หยุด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 
เอามันก็เดี๋ยวว่างเขาก่อน เอาคนนี้มาแม่ละพามันไปป้อนเขามันก็มาเห็น
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไปลูกเนี่ยเปล่าสิ
ทิพกินข้าวกับยายกันเด้อ
ไหนรองเท้าหนูอยู่ไหนลูก
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
เอาบายบายก่อนบายบายก่อนบายก่อนยายจะพาไปขี่รถเอ้ยหนังสือพระ บายบายก่อนบายบาย
บายบายจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บด้วย บายบายจุ๊บจุ๊บเหรอวะลูกไปไปยายพาไปป้อนเขาไปเธอน่ะเด็ก